เริ่มต้มหน่อไม้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดือดมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เราใช้ฟืนนะคะ ฟืนนี้จากทางมะพร้าว ทางมะพร้าวบ้านเราก็ค่อนข้างจะเยอะ นี่ ถ้าเราไม่ใช้ประโยชน์จาก เขาก็มันก็จะเหมือนกับเป็นขยะเนาะ ทำให้เป็น ภาระของเทศบาลเขา เราก็เอามาทำเป็นเชื้อเพลิงซะเลย เราจะได้ลด ขยะจากบ้านเราเพื่อที่จะส่งออกไป นอกบ้านเราแล้วก็จะไปเป็น ภาระให้กับ เทศบาลแล้วก็ ประเทศไทยแล้วก็โลกเราด้วย เป็นวิธีกำจัดขยะที่ ถือว่ามีประโยชน์นะคะ นี่ก็เป็นน้ำยานางที่เรา คั้นไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อตะกี้ใหม่ๆสดๆส่วนนี้ก็จะเป็นใบ ชะอม แล้วก็ตำลึงใบตำลึงใส่ด้วยกันได้ใส่ลงไปในแกงหน่อไม้ได้นะคะ แต่บ้านเราขาดพริก ทำไงอ่ะ ต้องรอให้มัน รอปลูกก่อนเนาะ ค่อยเติมทีหลัง